สบายดี มื้อนี้เป็นวันเสาร์วันที่ 27 เดือนธันวาเนาะจ้ะ เดือนธันวา 2025 นะคะ มื้อนี้เฮาก็มีโอกาสได้มาเที่ยวกรุงลอนดอนอีกรอบหนึ่งจ้ะ หลังจากที่ว่าไอดาเคยมาแล้วหลายรอบ แต่ว่ามันมีมนต์ขลัง มีมนต์เสน่ห์ที่ว่าเฮาต้องกลับมาเยือน
ป๊า มาเที่ยวไสนี่ England England เออ มาหลายรอบละพี่น้อง แต่ว่าก็มาอีก มาแล้วก็มาอีก มัก มักเลยประเทศอังกฤษนี่พี่น้องจ๋า มัก มัก มัก
มื้อนี้อากาศหนาวที่สุดพี่น้อง
เป็นจั่งใดอากาศ อากาศเย็นมากมื้อนี้ แดดออกแล้วเด้ เห็นบ่ แดดออกแล้วแต่ก็หนาว อันนี้แม่นแผ่นอวกาศ แผ่นอวกาศเด้นี่
สิ่งแรกที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือขึ้นรถเมล์พี่น้อง ไอดานี่ โอ้ย มักแฮงอันรถเมล์สองชั้นประเทศอันนะอังกฤษนี่นะ มักแฮง เพิ่นสิมีรถเมล์ประเภทเขาเอิ้นว่าอัน Red Bus Red Bus นะจ๊ะ ที่ว่าขึ้นเปิดประทุนชมเมืองนะ แบบว่าเฮ็ดอันนะเปิดชมเมือง แต่ว่าไอดานี่บ่ต้องขึ้นรถตัวนั้นพี่น้อง ขึ้นรถเมล์สองชั้นนี่ก็ไปชมเมืองได้คือกันพี่น้อง ราคาก็ถูกด้วยนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเธอจะบ่ได้เดินในสายทางที่แบบว่ารถเมล์ที่แบบว่า Open Tour หั้นเขาเฮ็ดเนาะ แต่ว่าเฮาก็สามารถขึ้นรถเมล์ได้หลายสายคือกันเด้พี่น้อง จุดแรกที่เฮาจะมาเบิ่งนอกจากบิ๊กเบนมาแล้ว เฮาก็จะมา Tower Bridge ตัวนี้นี่พลาดไม่ได้ ทุกคนมาก็ต้องมาถ่ายรูป มาแอ่นซ้ายแอ่นขวา อันนี้มันก็ โอ้ พี่น้อง วันนี้อากาศแดดเป็นใจพี่น้องจ๊ะ แต่ว่าความหนาวก็มาเยือน เพราะว่ามันเป็นวินเตอร์เนาะจ้ะ มันก็หนาวเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ แดดเป็นใจ อากาศเป็นใจ เสียดายแต่ว่ามันหนาวเนาะป๊าเนาะ อย่าหลงไปนั่งเด้อ แถวนี้ขี้นกหลายหลาย <laughs> ห้ามนั่งเด้อจ้ะ
ออกจาก Tower Bridge มาทางข้างกันก็จะมีแบบสถานโบราณเก่าแก่เนาะ อันบ่อนนี้พี่น้องหั่น โอ้ย ถ้าพี่น้องอยากมาเข้าดูเข้าชมต้องจองบัตรก่อนล่วงหน้าเด้อจ้ะ เพราะว่า โอ้ย คิวยาวเหยียดอีหลีเด้อพี่น้อง
โอ้ย เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง เรียงคิวจะเข้าปราสาท ปราสาทเก่าแก่ ดูนะคะ ปาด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  คิวเป็นหลักกิโลเมตรพุ้นนะ ปาติโท เบิ่งต่อคิว <laughs> กะโพดโพมาโลมาตี โอ้ย เป็นกิโลเมตรหนึ่งพุ้นล่ะพี่น้อง
นอกจากนั้นแล้ว นอกจากเฮาสิย่าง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 แล้ว บาดนี้เฮาก็สิไปอีกที่สถานที่ที่หนึ่ง เฮาต้องนั่งรถไฟใต้ดินจ้ะ
อ้าว ไปแวะชิมร้านนี้เด้อ เที่ยงนี้ไปชิมร้านนี้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด นี่ ไปจ้า เบรกกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ตอนนี้เที่ยงครึ่ง เวลาเที่ยงครึ่ง เข้ามาในผับร้านหนึ่ง สไตล์โบราณ ชอบมากผับ แอปเปิ้ล น้ำแอปเปิ้ลอีกแล้ว
อันนี้เลยพี่น้อง อันนี้แม่นฟิชชิปส์เพิ่น กินแล้วอะพี่น้อง เฟรนช์ฟรายมันเป็นโตตุ้ยๆ ใหญ่ๆ กรอบๆ แซ่บๆ
Piccadilly Circus มักรถแท็กซี่อังกฤษนี่ Buckingham Palace
มาเบิ่งหยังบุล่ะ มาเบิ่งหัวมันซื่อ
อันนี้ขาดบ่ได้ ไผไปมา ผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะ Buckingham Palace อย่างน้อยก็ต้องมาแอคชั่นถ่ายรูปนิดนึง ว่าเฮาได้มาเยือนถึง London ออกจากนี่แล้วก็หน้าที่ก็คือเดินต่อพี่น้อง มาช่วงนี้เราจะเดินหลายที่สุด เพราะว่าบริเวณแต่ละบ่อนนี่มันจะกว้างไกลไพศาล กว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็บ่ค่อยมีรถเมล์ผ่านทางนี้จ้ะ แล้วจากหั้นแล้วเราก็จะเดินไปอีกถนนหนึ่ง มันจะมีร้านค้า ฮ้านนี้ชื่อว่าฮ้าน Harrods เนาะจ้ะ Harrods นี่เป็นฮ้านค้าใหญ่ของกรุง London แบบคล้ายๆ Galeries Lafayette ของกรุง Paris พี่น้อง ที่ว่าไอดาสนิทกับพวกฮ้านค้าตัวนี้ บ่แม่นว่าสนิทพี่น้อง ที่รู้จักเป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นลูกค้าเก่าอยู่บริษัทที่ไอดาทำงานนะคะ พี่น้อง อันนี้อยู่ในฮาร์รอดส์เลยจ้ะพี่น้อง มีทุกยี่ห้อ พี่น้องมีแล้วว่าสิเตรียมจัดงานปีใหม่นี่นะ <laughs> แล้วอันนี้แม่นเกิบใส่เตะบานพี่น้อง คู่ละ 8,000 ปอนด์ บางหนึ่งเฮาแวะฮาร์รอดส์แล้วเฮาก็มีโอกาสได้นั่งดื่มน้ำชากาแฟในฮ้านเพิ่น แต่ว่าไอดาบ่ได้ถ่ายออกมาให้เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็กลับออกมาเป็น London by night พี่น้อง แฮงหนาวหนักกว่าเก่าอีกพี่น้องจ๋า โอ้โห นั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าก็อยากให้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนค่ำคืนเนาะจ้ะ จักแม่นผู้คนมาแต่ไสกันเยอะแยะมากมาย เพิ่นก็กับเฮาก็สิคือกันเนาะจ้ะ หนาวปานใดก็ทนมา เดี๋ยวไอดาจะไปเบื้องนั่นเด้อจ้ะ ไปดินเนอร์อีกฟากหนึ่ง เดี๋ยวเราเดินข้ามทางไปด้านนู้นนะคะ ไปดินเนอร์กันแบบ เอาแบบสบายๆ นี่แหละจ้ะ มันมีแบบ เพิ่นจะมีขาย มีฮอทดอก มีแบบสตรีทฟู้ด มีหลายอย่างหลายแนวให้เฮาเลือกตามใจมัก หรือว่าถ้าเฮามีเวลาหลายไปนั่งกินอยู่ร้านแบบชิลๆ ก็ได้ หรือว่าจะนั่งเรือกินแบบเป็นบาโตเรสตอรองแบบนี้นะพี่น้อง หรือว่าจะขึ้นนี่ ไอ้หยังกันเนี่ย La Grande Roue นี่นะ อันน่ะ ชิงช้าใหญ่นี่นะ ก็ได้พี่น้อง แล้วแต่มัก แล้วแต่เฮาสิเลือก ทุกอย่างอิสระเสรีตามใจชอบ แต่ว่าสำหรับทริปนี้ไอดามานี่ ไอดาก็ม่วนแล้วก็ชื่นใจ แต่ว่าพี่น้องถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมเยียนกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ อย่าพลาดนะคะ